แนะนำ6มือถือนะผมในงบราคาที่ 6,000 บาทนั่นเองนะผมในเดือนมกราคมนี้เนาะซึ่งจะมีอะไรกันเนี่ยก็ไปชมกันเลย
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำมือถือกันนั่นเองนะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะผมก็จะเป็น6มือถือเลยนะผม ที่อยู่ในงบประมาณ 6,000 นะผมมันอาจจะมีเกินมาบ้างนะผมเพราะว่าในราคานี้นะผมมันก็มีหลายๆรุ่นที่แบบว่าคือเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะผมก็อาจจะได้รุ่นที่แบบอาจจะดูดีกว่านะผมหรือว่าแบบเรื่องของสเปคอะไรอย่างนี้นะผมนะโอเคเราไม่พูดทำเพลงเราเริ่มรุ่นแรกกันเลยดีกว่าเนาะโอเคผมรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Oppo A6 นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับในเรื่องของสเปคเนี่ยตัวนี้นะผมขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.75 นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอแบบ 720p ในเรื่องชนิดหน้าจอนะผมจะเป็น IPS LCD นั่นเองส่วน refresh rate เนี่ยจะเป็น 120 Hz รุ่นนี้นะผมทนน้ำทนฝุ่น IP68 IP69 แล้วเนาะส่วนเรื่องของ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 เนาะมาพร้อมกับตัว Color OS เวอร์ชัน15 CPU เนี่ยจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 6300 นั่นเอง ส่วนในเรื่องการ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว Mali G57 MC2 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนาะความละเอียดเนี่ยมีหลักเนาะ50 ล้านนะผม แล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่งเนาะความละเอียดก็จะเป็นตัวเลนส์พิเศษนั่นเองนะครับ กล้องหน้าเนี่ย8ล้านนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยตัวกล้องหลังเป็น Full HD 60 ส่วนกล้องหน้าเป็น Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะ แล้วก็บลูทูธ 5.4 แบตเตอรี่เนี่ย 7,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยจะเป็นตัว 45 วัตต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้นะผมแรม 6 ความจุ 118 อยู่ที่ 6,229 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็สามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าถูกได้เลยเนาะ อ่ะรุ่นถัดไปนะผมก็จะเป็นตัว Oppo A5 Pro นั่นเองนะผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันรองรับเครือข่าย G ด้วยเนาะ โอเค มาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่านะผม รุ่นนี้นะผมขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็น 720p นั่นเอง ในเรื่องชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะผม แล้วก็มาพร้อมกับตัว Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 ส่วนในเรื่องของ CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity 6300 นั่นเองเนาะ ส่วนในเรื่องของการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G57 MC2 แล้วก็รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องในความละเอียดมีหลัก 50 ล้านเนาะ แล้วก็มีเลนส์พิเศษด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้าน แล้วก็ในเรื่องงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้นะผมแน่นอนว่าจะเป็นตัว Full HD 60 frame rate แล้วก็ตัวกล้องหน้าเป็น Full HD 30 เท่านั้นนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไวเนี่ยจะเป็นตัว 45 วัตต์นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้นะผมแรม 6 ความจุ 118 GB อยู่ที่ 6,140 บาทนั่นเอง โอเค แล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Honor X7d นั่นเองเนาะซึ่งรุ่นนี้นะผมในเรื่องของตัวสเปคหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 710p นั่นเอง ส่วนในเรื่องของชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น TFT LCD เนาะแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอจะเป็น 120 Hz ส่วนในเรื่องของ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Magic OS 9 CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 6s Gen 3 นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 619 แล้วก็ในเรื่องของ Micro SD card เนี่ยรุ่นนี้ไม่สามารถใส่ได้แล้วนะผม ส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด main เนาะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ แล้วก็มีเลนส์อีกตัวหนึ่งด้วยนะ กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านพิกเซลนั่นเองนะผม ส่วนในเรื่องของตัวงานวิดีโอเนี่ยจะเป็น Full HD 30 frame rate นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องของตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 6,500 มิลลิแอมป์เนาะรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 35 วัตต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้นะผมแรม8ความจุ 256 GB อยู่ที่ 5,428 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยเนาะเผื่อมีโค้ดส่วนลดด้วยนะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 4 แล้วนะผมรุ่นนี้ก็จะเป็น Infinix Hot 60 Pro Plus นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.678 เนี่ย6.78 นิ้วนะผมความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1.5K เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอสูงถึง 144 Hz เลยนะครับ ส่วนในเรื่องชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นั่นเอง มาพร้อมกับความสว่างหน้าจอแบบสูงสุดอยู่ที่ 4,500 nits เลยนะผม ส่วนในเรื่องของ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 นะผมมาพร้อมกับ XOS 15.1 CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Helio G200 นะครับ แล้วก็ในเรื่องการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G57 MC2 รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องน้อง main เนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านนะผมมีเลนส์อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านนั่นเอง แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 2K 30 frame rate ทั้งคู่เลยนะผมอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะบลูทูธ5.4 แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมป์เนาะรองรับชาร์จไวเนี่ยจะเป็นตัว 45 วัตต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้นะผมแรม8ความจุ 256 GB เลยอยู่ที่ 5,931 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็เช่นเคยนะครับตะกร้าดูได้เลยเนาะเผื่อมีโค้ดส่วนลดด้วยนะผม โอเค แล้วก็มาถึงอันดับที่ 5 แล้วนะผมรุ่นนี้ก็จะเป็น Realme C85 นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับในเรื่องของสเปคเครื่องเนี่ยขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 720p นั่นเอง ในเรื่องชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น IPS LCD เนาะแล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยก็สูงอยู่แล้วนะผมอยู่ที่ 144 Hz ส่วนในเรื่องของ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 นะครับมาพร้อมกับตัว Realme UI เวอร์ชัน6.0 CPU เนี่ยจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 6300 นั่นเอง ในเรื่องของการ์ดจอเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Mali G57 MC2 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องเนาะความละเอียด main เนี่ยอยู่ที่50 ล้านนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ Full HD 30 frame rate ทั้งคู่เลยนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยจะเป็นตัว 45 วัตต์เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยรุ่นนี้นะผมแรม8กิกความจุ 118 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 6,229 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะ โอเค แล้วก็อันดับสุดท้ายแล้วนะผมรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Redmi Note 15 5G นั่นเองนะผม ซึ่งรุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวกันเลยนั่นเองนะฮะ โอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ รุ่นนี้เนี่ยขนาดหน้าจอเนี่ยจะเป็น 6.77 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Full HD Plus นั่นเอง ในเรื่องของชนิดหน้าจอในรุ่นนี้จะเป็นตัว AMOLED นะครับ refresh rate จะเป็น 120 Hz ส่วนในเรื่องความสว่างหน้าจอเนี่ยแบบสูงสุดอยู่ที่ 3,200 nits เลยนะครับ Android เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น 15 แล้วนะผม แล้วก็ตัวครอบก็จะเป็น Hyper OS เวอร์ชัน2 CPU เนี่ยจะเป็น Snapdragon 6 Gen 3 นะครับ แล้วก็ในเรื่องการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 710 รุ่นนี้ก็สามารถใส่ micro SD card ได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องกล้องเนาะความละเอียด main หลักเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนงานวิดีโอเนาะตัวนี้นะผมกล้องหลัง 4K 30 แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยมันได้แค่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะ แล้วก็ในเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,520 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยจะเป็นตัว 45 วัตต์นั่นเอง โอเค มาถึงในเรื่องราคากันบ้างเนาะ รุ่นนี้เนี่ยแรม 8 ความจุ 256 กิกะไบต์อยู่ที่ 6,852 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยอะเนาะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะผมนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม